ที่ธกสสาขาพิจิตรครับเกษตรกรจำนวนมากพากันมาเช็คยอดเงินแล้วก็ถอนเงินแน่นเลยคือมากันแน่นธกสเลยรวมถึงที่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม ก็คนก็เยอะเหมือนกันนะครับบางคนบอกว่าจะเอาเงินไปใช้
อื่นๆเนี่ยนะครับนะแล้ว
นะไม่ว่าจะเป็นใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหรือว่าใช้หนี้บางคนบอกเลยว่าจะนำไปลงทุนค้าขายเพื่อสร้างรายได้เสริมเพิ่มเติมกันต่อไปเช่นเดียวกันกับภายในสำนักงานซึ่งเจ้าหน้าที่ธกสต้องจัดระเบียบการเข้าใช้บริการตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขครับ
ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยมีการลงทะเบียน
ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะครับตามฐานข้อมูลทะเบียนเกษตรกรจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นมีพี่น้องเกษตรกรที่ผ่านตรวจสอบแล้วจำนวน เจ็ดหมื่นสองพันสองร้อยครัวเรือน
เรื่องโควิดนะครับนะก็ ต้องใจเย็นนิด
วันนี้ธกสจังหวัดพิจิตรมีทั้งหมด สิบห้า สาขาได้เริ่มโอนเงินให้กับเกษตรกรแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน รายเป็นเงินเกือบ หกสิบสอง ล้านบาทครับและในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับธกสก็จะโอนเงินอีกนะครับอีก หนึ่งหมื่นหกพัน รายจำนวนเงินนั้นกว่า แปดสิบเอ็ด ล้านบาทและวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมก็จะโอนอีกจำนวน หกพัน รายจำนวนเงิน สามสิบ ล้านบาทรวมทั้งสิ้นเนี่ยนะครับเป็นเม็ดเงินที่สะพัดไปแน่นอนเกือบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทนะครับก็พี่น้องเกษตรกรที่ยังไม่ได้เดี๋ยวรอก่อนนะครับเขาพยายามที่จะดำเนินการให้เร็วที่สุดอยู่ครับ
อื่นๆเนี่ยนะครับนะแล้วได้รับผลกระทบจากโควิด
เวลา